นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ดอนเมืองสามารถนำมาเป็นหลักฐานในเหตุการณ์นักเรียนนักเลงยิงกันบริเวณป้ายรถเมล์ย่านดอนเมืองเมื่อวันตอนเย็นที่ผ่านมาภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นอยู่นี้จะเห็นชายเสื้อดำที่กำลังยืนอยู่บนป้ายรถเมล์แล้วจะเห็นรถเมล์สาย ห้าสิบเก้า กำลังวิ่งผ่านขณะนั้นชายคนดังกล่าวได้ใช้ปืนลูกซองยิงไปที่บริเวณรถเมล์แล้วก็วิ่งขึ้นสะพานจากนั้นเราจะเห็นกลุ่มนักเรียนกำลังวิ่งอยู่บริเวณป้ายรถเมล์ประมาณห้าคนจากนั้นนักเรียนกลุ่มนี้ได้ข้ามมาในฝั่งตรงบริเวณถนนโรโคโรดเข้าวุฒากาศอย่างที่เห็นในภาพเหตุสะเทือนขวัญครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายและหนึ่งในผู้เสียชีวิตคือนางยุพาพลายงามอายุ สี่สิบแปด ปีที่โดนลูกหลงจากกระสุนปืนบริเวณที่ศีรษะซ้ายทำให้ครอบครัวพลายงามต้องสูญเสียคนที่รักทั้งทั้งที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเขาเลย
ปัจจุบันนี้ปัญหานักเรียนตีกันยังไม่หมดสิ้นไปนะครับหลังจากเมื่อวานนี้นะครับก็มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะครับมีการใช้อาวุธปืนยิงกันนะครับในบริเวณป้ายรถเมล์จุดนี้บนรถเมล์สาย ห้าสิบเก้า นะครับจนนำไปสู่ความเสียหายนะครับทั้งชีวิตและก็ร่างกายหนึ่งในนั้นนะครับก็มีประชาชนที่ไม่รู้เห็นเป็นใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องได้รับความสูญเสียตามไปด้วยครับ
ป้ายรถเมล์แห่งนี้เป็นป้ายที่รถเมล์สาย ห้าสิบเก้า รับส่งผู้โดยสารเพื่อมุ่งหน้าไปรังสิตวันนี้ทีมข่าวได้ไปสอบถามผู้ใช้บริการรถเมล์สาย ห้าสิบเก้า หลังจากที่เหตุการณ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้น
จริงแล้วในเมื่อว่ารู้จุดแล้วเนี่ยว่านักเรียนจะต้องตีกันบ่อยเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ใช่ไหมที่จะต้องเออมาจัดจุดตรวจใช่ไหมจริงสมควรที่จะมีจุดตรวจ ตรวจตรวจตรวจค้นดีกว่าถ้าส่วนใหญ่แล้วถ้าขึ้นมาถ้าปึ๊บมาเนี่ยเต็มคันมาเนี่ยอย่างน้อยค้นยังไงก็เจออาวุธในในฐานะผู้ให้บริการเนี่ยผมห่วงชีวิตผู้โดยสารมากกว่าเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่อง
มันก็ต้องระวังตัว ดูเหตุการณ์ ทั่วไปถ้ามันอันตรายนักเราก็หลีกเลี่ยงครับ
ว่าตำรวจก็คงเริ่มจากโรงเรียนก่อนนะคะว่าเด็กช่างก็ชอบตีกันเป็นประจำก็ควรจะเริ่มจาก ตรวจอุปกรณ์อาวุธต่างๆในโรงเรียน ว่า แล้วก็ประสานงานกับทางโรงเรียน
จากนั้นเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีทางญาติผู้เสียชีวิตที่โดนลูกหลงหลังถูกยิงได้นำศพมาไว้ที่วัดเขียนเขตบริเวณคลองสี่ธัญบุรีบรรยากาศภายในวัดเป็นไปด้วยความโศกเศร้าซึ่งญาติที่มาคอยรับศพต่างเสียใจพร้อมกับสีหน้าด้วยความเศร้าอาลัย หญิงคนนี้เป็นบุตรสาวของนางยุพาพลายงามที่ตอนนี้ยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็ไม่เชื่อว่าศพที่อยู่ตรงหน้าตัวเองนั้นจะเป็นแม่ของเธอ
ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริง ใช่ ก็น้าเขาโทรมาไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริง ก็คิดว่าแค่โดนเฉี่ยวๆเฉยๆ แต่ไม่คิดว่า จะโดนแล้วแกไปเลย มันอยู่ที่เขาคิดนะคะ ถึงเราจะพูดไปก็เท่านั้นทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม ก็อยากให้ตามจับให้เร็วที่สุดค่ะอยากจะดำเนินคดีกับเขาเหมือนกัน เขาก็ไม่ใช่เยาวชนแล้วเหมือนกัน
ด้านนายเลิงชัยไพรโสภาสามีของผู้ตายได้บอกว่าผู้ตายทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดอยู่บริษัทสินทรัพย์จำหน่ายสแตนเลสแถววิภาวดี หกสิบสี่ เขาบอกว่าปกติผู้ตายจะนั่งรถเมล์สาย ห้าสิบเก้า เป็นประจำทุกวันเพื่อเดินทางกลับบ้าน
คำพูดสุดท้ายที่ผมคุยกับเขาก็คือว่า เอ่อเติมตังค์ให้หน่อยนะโทรศัพท์ไม่มีตังค์
ครับ ครับ
เผื่อมีอะไรได้โทรหาผิดเวลา
อ่า
เขามาผิดเวลาเขาบอกเอ๊ะป่านนี้ทุ่มหนึ่งก็ยังไม่ถึง
อ๋อ เราแปลกใจแล้ว
แต่เขาก็แปลกใจเขาก็โทรถามว่าเอ๊ะถึงไหนเนี่ยอะไรนะ พอดีตำรวจรับ ตำรวจก็เลยบอกว่าคุณยุพาโดนยิง เราก็อยู่กันมาสิบห้าปี
ครับ
ถ้าไม่รักกันคงไม่อยู่ยืดยาวขนาดนี้หรอก
อืม
ก็เห็นหลายคนว่าเป็นเด็กวัยรุ่น
ครับ
อยู่กันแค่ปีสองปีมีลูกแล้วก็ทิ้งกันไป
ครับ
ทีนี้เราคือแบบเราสู้ด้วยกันเขาเขารักผมมาก
อ่า ครับ
แขกก็รักผมมากเลย
ครับหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยพี่เราใช้ชีวิต ยังไงฮะในเมื่อไม่มีเขา
ก็ต้อง ก็ต้องทนเอาครับทนอยู่ก่อน
ครับ
ก็ต้องถามว่าเดือดร้อนไหมคงเดือดร้อนแน่นอน
ครับ
แต่ก็ ก็คือเราก็ต้องติดคำพูดที่เราไว้ว่าเราต้องดูแลพวกลูกๆเขา
ครับ
ก็ต้องดูต่อไป
ครับ
เราเป็นประชาชนธรรมดาคนหนึ่ง
ครับ
แล้วซึ่งเนี่ยตรงนี้เขาทำอะไรไม่ได้กฎหมายก็มีนะลูกนะแล้วพ่อแม่ที่เขาเคยเห็นไหมว่าลูกเขาไปเรียนหนังสือจริงไหม
ครับ
ที่บ้านมีปืนไหมมีมีอะไรไหมมีอาวุธอะไรบ้างเขาเคยถามลูกเขาไหมขอให้ตรงนี้แล้วก็ดำเนินการอย่างขั้นเด็ดขาดไม่ใช่ตรงนั้นปิดห้าวันตรงนี้ปิดสิบวันตรงนั้นปิดเจ็ดวันมันไม่ใช่หรอกค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของกลุ่มนักเรียนนักเลงแต่ละครั้งมักจะเกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและจิตใจ และที่นอกเหนือไปกว่านั้นประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เกี่ยวข้องต้องคอยได้รับผลกระทบตามไปด้วย เฉกเช่นนางยุพาพลายงาม ภูเบศพงดีถ่ายภาพชาติชายถุงเงินสำนักข่าว tnews รายงาน